ก่อนเอินสบายดีเนาะจีนองสาวทงเสียงเขาเมื่อนี้ก่อนจัดส่งูกค้าคือเก่าสุดหนึ่งคนหนึ่งเป็นเบสสิบแปดกลางสิบสองตัวนี้เป็นสุดมินิเนาะสำหรับคนหลดหน่อยเนาะตอนนี้เขากบสิมอธิบายการใส่งานห้ลดกคาสสาหรับสุดนี้เนาะเป็นผืนท่านึเด็กหน่อยเน,ยนะาะว่าอาจารย์ได้ใส่งานเป็นอะไรกัถามพานใหญ่ตัวที่ว่าตัวใดพิดัลดกับว่าเป็นโมเทียนนํำกันได้อันนี้เขาก็จะดินเป็นจังสีเนาะลักษณะก็คือสแตลล์อาหรวอวงครัวเนาะวงครัวตัวอาเลย ถ้าจะเอาแกสูเบียดสิเขาเนี่ยแล้วก็แอลถ้าจะเอาแกเสียงกลางเนี่ยเขาจะมีสายสองสีให้ให้ฤดูขาเด้อให้ฤดูขาเขาจะมาฟังเมืองนี้จะเป็นเมืองครัวเนี่ยมาหนีครัว,วแล้วก็<อ>ฟังเมืองทรายตัวนี้มาตัวนี้มาเป็นเมืองทรายเนี่มสีสมตัวนี้สี้สมเป็นเมืองทรายาาเบื้องทรายนี่ก็คือเอาเขาเสียงกลางครึ่งๆเนี่ยฤดูขาเด้อแล้วส่วนสีแดงๆนิดนึงเนี่ยสีสม ชีชุมนี่ข่าวตู้เบสนี่ดมันเป็นสีดูขาให้บอลเด็ดๆดีเด้อร์ไฮดูขาจังสีเด้อต่อการใช้งานเด้ออ่าโอ้ข่าวเอย่างเนาะส่วนสีเหลืองข่าวเส้นกลางให้ดิมันมียังไงการใช้งานมีแต่ตักซุปข่อแล้วก็เปิดนี่ส่วนลักษณะการเปิดเพลงเนาะเปิดเพลงเขาจะตั้งตัวนี้ไว้ซัมนี้ตัวตู้เบสจะตั้งไวเพียงนี้ตัวนี้ต่ำกว่านิดนึงมึงต่ำตัวจริงอีคิวนี่ก็บู๊ตไล่ บูธแต่ไฮบูธขึ้นหนดอยนึ่งใหม่บูธขึ้นสูงตัวนี้บูธของเสียงโลอันนี้ของเสียงกลางเวลาจะเปิดเพลงเนาะเหาต้องอยูค่คู่ที่สี่ขึ้นอันนี้ของสายสัญญาณโทรศัพท์เข้ามาสองเสียงแล้วจะเอาไปซุบโทรศัพท์เจ้าอันนี้แจ็คตันนี้ไปซุบโทรศัพท์เจ้าเวลาจะเปิดจะอยู่คู่ขึ้นเลยแต่ตัวนี้ทุกนี้ทุกเทื่อวตัวนี้ต้องเปิดตัง้งไว้ซสำนี้จะบังได้ตามคลิปข่ะเดี๋ดวยวเขาจะลองเปิดให้บังได้เนี่ยเอาต้องอยู่คู่ที่สี่เวลาอยู่ เสียงกลางตัวนี้แม่เ <lite> ส <f ad Spanish> <Island>. ียงเบีแต่ว่าการใช้งานเขาต้องอยู่เคร่เปิดเพลงอาตัวนี้ให้ตองตังไว้ก่อนซูนสำนีประมาณสำนีเนาะตัวเสงเบสเสียงกลางสำนี้ม่ยูเขาจะยูคู่สี่เนาะมันจะมีสแนวสามสีนบอกสาสห้จะยูคู่เคิน เ le ตืนคู่ตือนี่ของไม้ตัวนี้ส่วนไม้ตัวนนี่ในส่วนไม้จะเอาเขาจากกระซุบตรงนี้ในไม้เป็นการแบบมีไฟจะจะเปิดอยู่นี่เปิดตรงนี้มันมีว่าออฟผมอ่อนเดี๋ยวอ่อนดี่ตรงจะเป็นสีเขียวค่ะเดี๋ยซุบตรงโดดส่วนทั้งเครื่องนี้บนตงกดลุกป้าไปเตัวนี้ไม้เนาะจะเปิดเสน่อมไม้จะต้องอยู่ตัวนี้ขึ้นจังดังจะเปิดไหมเนี่ยป้บเนาะเปิดปั๊บมันจะดิ้งกันเองในตัวมันมันจะดิ้งกันเองถ้าต้องมาอยู่นี่เตือนเดี๋ยวโดดสองหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบตัวนี้ไม่เนาะส่วนจะเปิดเอฟเฟกมันก็คือเอฟเฟกมันตัวสีแดงเขาจะเปิดแต่ฉพาะไม้เด้อสองไม้ให้จะเปิดเฉพอแต่สองตัวนี้ตัวสีแดงเปิดตามนี้สีแดงเกิดเอฟเฟกหลังจากที่เปิดแล้วให้มาเปิดอยู่นี้เสียงเอฟเฟกมันจะออกถ้ายิ้เด้อจะบังเด้อบบมีเสียงเอฟเฟกเด้อเขาเพิ่งอยู่ตัวนี้ขึ้นตรวจสอบหนึ่งสองหลังจากแค่อยู่คนเสียงมันจะกลางบ้านเขื่นห้องเพียงเสียงไซสดีตัวนี้ตรวจสอบหนึ่งสองสามสี่ตรวสอบ เอฟเฟกต์ด้วว่าเสียงเอโก้ด้วยว่าดีเบิร์บนาะมันมีในโตมาให้เด้อจะเปิดส่วนตัวนี้เดือกเบอร์เอฟเฟกจะมุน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 หาจะมุนหามุนมุนนี่สิจะมักเบอร์ใดตัวนี้ขอเอาเบอร์ลอยหุกเนี๋ยลอยหุกจะมุนหาจะเอาลอยหาตัวอย่างมันจะคมนุ่งตกลงเอาประมาณนั้นเดี๋ยวเดือกไหลมันมีสองลอยก็เบอร์เดือกเอาส่วนจะเสียอมต่อบอร์ทวนไฮโอบีบนี้นุ่งจะคมนี่นุ่งอันนี้เดี๋ยวใหจะเป็นกระเบีย หลังจากที่จะเสื่อมต่อแล้วให้จะมาเปิดอยู่นี้เด้อนี่เด้อให้จะมาเปิดอยู่นี้ตัวว่าจะเสืเ่อมแล้วจะมาเปิดเพ่งอยู่นี้เสื่อมตัวทุกบลว่าเปิดเพ่งอยู่นี้ประมาณนี้การใช้งานางรู้ยังไงง่ายง่ามาลองฟังกัน คลิปนี้โมมิยังไรประมาณเจ็ดนาทีหนาทีอ่ะขอบใจด้วยที่เขามาพส้มเลอขอจบคลิปนึ่งผนิ่ก่อนเด้อ